โยโยโยสวัสดีครับ FC คลึงลูกหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้ก็ติดตามหรือยังและเหมือนเดิมคอมเมนต์คุยกันได้นะครับก่อนอื่นฝาก VIP KLN ในช่องคอมเมนต์ตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นนะครับและย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ 4 ทุ่มครึ่งพี่เจจะมีภาคบอลเกมคู่แมนยูกับสเปอร์ที่ช่องคลึงลูกหนังด้วยนะครับยังไงติดตามนะครับเอา3คู่คลิปแรกจาก3ลีกเริ่มที่เวลา 2 ทุ่มพรีเมียร์ลีกอังกฤษอิปสวิชทาวน์จะเปิดบ้านเจอกับแอสตันวิลล่าอิปสวิชมี 3 แต้มจากการเสมอ 3 แพ้ 2 เกมล่าสุด บุกเสมอเซาท์แฮมป์ตันมา 1-1 นะครับตัวหลักมีแซมมอยซี่เวสเบิร์นโอมารีฮัตชิสันนะครับกองหน้าเป็นเลียมดีลับในขณะที่วิลล่า 12 แต้มจากการชนะ 4 แพ้ 1 เกมล่าสุดในลีกเปิดบ้านชนะวูฟมา 3-1 นะครับกลางสัปดาห์เล่นคาราบาวครับพักตัวผู้เล่นยกชุดเหมือนกันครับบุกชนะวีคอมมา 2-1 ผู้เล่นตัวจริงจะกลับมาหมดนะครับยูริติลีมันอามาดูโอนาน่าเลออนไบลี่ออลลี่วัตกินส์พร้อมลงล่าตาข่ายนะครับเชิญหนล่าสุดต้องย้อนไป 2018-19 นู่นเลยนะครับตอนนั้นเนี่ยเจอกันในตอนนั้นเนี่ยเดอะแชมเปี้ยนชิพอิปสวิชเปิดบ้านชนะ 1-1 วิลล่าเปิดบ้านชนะ 2-1 คู่นี้ก่อนเกมเขามองแอสตันวิลล่าบุกมาเป็นต่อนะครับไม่ต้องคิดเยอะเลยครับเชื่อมืออูไนเอเมรี่ครับเกมแบบนี้ไม่พลาดแน่วิลล่าจะบุกมาเบียดได้อย่างน้อย1ประตูแน่นะครับ คู่ต่อมาเวลาเดียวกันครับไปที่เกาโชเซราอิตาลีโรม่าเปิดบ้านเจอเวเนเซียครับโรม่ามี 6 แต้มจากการชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ 1 เกมล่าสุดก็ในลีกเปิดบ้านถล่มอูดิเนเซ่มา 3-0 นะครับกลางสัปดาห์ก็ลงเล่นในยูโรปาลีกเปิดบ้านเสมอกับแอตเลติกบิลเบามา 1-1 ก็เลเนโซเปรเยกินี่ไปเจ็บลงไม่ได้นะครับตัวหลักๆก็เซฟานเอลชาราวีปาโลดีบาล่ากองหน้าอาเต็มดอบเบียกนะครับเจอกับเวเนเซียมี 4 แต้มจากการชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 เกมล่าสุดก็ชนะนัดแรกเหมือนกันนะครับเปิดบ้านชนะเจนัวมา 2-0 ครับจาลูก้าบูซิโอคุมตรงกลางนารุก็กูตาโน โอลิสตาโนนะครับแล้วก็เจลโปฮาปาโลกองหน้าทีมชาติฟินแลนด์ครับเจอหนล่าสุดต้องย้อนไป 3 ฤดูกาลก่อนนะครับโรม่าเปิดบ้านเสมอ 1-1 บ้านเวเนเซียชนะ 3-2 ด้วยซ้ำคู่นี้ก่อนเกมเขามองโรม่าเป็นต่อทีนี้ต้องยิง 2 ลูกแต่อย่าลืมนะครับโรม่าเนี่ยเล่นคืนวันพฤหัสบดีมานะครับพักน้อยกว่าแถมจะว่าไป head to head เจอเวเนเซียนี่ไม่ถึงกับดีด้วยครับเกมแบบนี้วัดใจเวเนเซียครับมีมุมเสมอได้หรือแพ้เต็มที่ประตูเดียวไม่เกินนี้เชียร์เวเนเซียนะครับ ปิดท้ายที่เวลา 3 ทุ่ม 15 ครับไปดูลาลิกาสเปนแอตเลติกบิลเบาจะเปิดบ้านเจอกับเซบีย่าบิลเบามี 13 แต้มจากการชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ 2 เกมล่าสุดในลีกเปิดบ้านชนะเซลตาบีโก้มา 3-1 นะครับยูโรปาลีกกลางสัปดาห์บุกเสมอโรม่ามา 1-1 ออยฮันซันเซตยังเจ็บแต่ว่าแกนหลักที่เหลือนะครับอเล็กซ์เบเรนเกคู่พี่น้องนิโก้กับอินยากี้วิลเลียมส์กองหน้าเป็นกอก้ากูรูเซต้ากองหน้าตัวเก่งในขณะที่เซบีย่า มี 8 แต้มจากการชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 3 เกมล่าสุด เปิดบ้านเบียดชนะบายาโดลิดมา 2-1 แต่ว่าปัญหานะครับมาเกาไปหลังบราซิลดันติดโทษแบนแถมซาอูนิเกตก็ยังเจ็บนะครับด้านกลางคือวันนี้เป็นเนมันยากูเดลนะครับแนวรุกลูเกบากิโอกองหน้าเคเรชิอีเฮียนาโชนะครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันบินเบาเอาชนะ 2-0 ทั้งเย่าและเยือนครับคู่นี้ก่อนเกมเขามองบินเบาเป็นต่อแม้ว่าบินเบาจะพักน้อยกว่าเล่นกลางสัปดาห์กับโรม่ามานะครับแต่ว่าแม่ช่วงนี้ฟอร์มในลีกสุดยอดจริงๆนะครับบินเบาชนะมา 3 เกมติดพี่เจนมองว่าเซบีย่าขาดปากหลังตัวหลักด้วยครับเกมแบบนี้วัดใจบินเบาครับมีโอกาสสูงจะเปิดบ้านเบียดชนะอย่างน้อย 1 ประตูนะครับสรุป 3 คู่คลิปแรกชอบที่แอสตันวิลล่าเวเนเซียและแอตเลติกบินเบาขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย